ที่วัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่ มีหอธรรมที่งดงามด้วยเอกลักษณ์ศิลปะล้านนา สร้างเมื่อพุทธศักราช 2354 โดยพระเจ้ากาวิละผู้ครองนครเชียงใหม่ เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนผสมเครื่องไม้สองชั้น ซ้อนบนฐานประทักษิณสูงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รอบฐานก่อเป็นกำแพงแก้วเตี้ย มีบันไดทางขึ้น ประดับราวบันไดด้านหน้ารูปมกรคายนาค ผนังภายนอกหอไตรชั้นล่าง ประดับตกแต่งด้วยปูนปั้นรูปสัตว์ป่าหิมพานต์แบบศิลปะจีน ถัดลงมาเป็นรูปเทวดาพนม คั่นระหว่างหน้าต่าง เทวดานี้มีรูปงามไร้เส้นเอ็นและกล้ามเนื้อตามพุทธคตินิยมล้านนา กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย